นี่ครับท่านผู้ชมนี่
อะไรนะกวน
โอ้แม่นอีหลีน้องอามเนี่ย
ไอ้ ที่บอกว่าเห็นเป็นเจ็ดห้าเก้าไหม
ที่น้องอามท่วงเสียงดังๆอ่ะ
นั่นอีหลีนะกวนเห็นไหม
เจ็ดห้าเก้าที่ว่าบ่บ่เก้ากับศูนย์น่ะ
นี่นี่นี่แม่นอีหลี เคยเขาเลขกันเลขกันเลขนี้เด้ท่านผู้ชมเนาะเนาะ
ก็เห็นหนึ่งห้าแปด หนึ่ง
ฮะ
อืม
เก้าแปด
นี่
นี่แหละก็เบิ้งที่แหละนี่ ต้องคางพี่สองเบอร์
ต้องทางนี่เอาจังสี่บ่แม่นบ่
คันแม่นแบบนี้ก็
ห้าเก้าแปดเก้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วครับ ศาลเจ้าปู่หอคำครับซึ่งงวดที่แล้ว น้องอามเพิ่นเห็นเลขอยู่กระถางธูปครับท่านผู้ชม อยู่กระถางเอ่ยอยู่กระถางธูปครับ ช่วงที่จุดธูปไว้น้องอามเพิ่นเหลือบตาไปเห็นไปไปท่วงครับอยู่อยู่กระถางธูป
ค่อยมาดูตรงนี้นะครับผม
นั่นเด้นะกวนเจ็ดห้าพะนะเจ็ดห้าศูนย์หรือเจ็ดห้าเก้า
มา
เก้าหรือศูนย์
เดี๋ยว เก้าแล้วเดี๋ยวเนาะ
แม่นบ่น้องอาม
อืมเมียน
น้องอามซี่หน้าเบิ่งช่วงบ่ายนะ
แมนแมนแมนเดี๋ยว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 เขาจะเบิ้ง
หน้าก็เลย เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะ
นะครับเดี๋ยวเขาจะเบิ้งเขาขอกะว่าไหวกันก่อน
แต่ว่าเบิ่งไกลๆเลขยังอยู่ดิ
แมนแมน
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไหวกันก่อน
ได้ได้ฝ่ายปู
เปิดกล่องซะก่อนท่านผู้ชมเลย
หอคำ
อืม โอ้ยเอากล่องมาวาง เรียบร้อยแล้ว อืมแดดจ้าแล้วบอกที่นี่ นะกวน
หืม
แดดจ้าเลย เดี๋ยวจับกล่องไว้กันนะ อืม คือมันแดดจ้าเลยท่านผู้ชมโอ้มีหอดเจียวตัวนี้เนี่ยนะกวน
ถ้วยแก้วก็มีเพิ่นก็มาเลี้ยงเนาะประจำเนาะ
อืม
เอาเอาเทียนไปตั้งไว้
มากกว่า เทียนแฝดติพ่อนี่
เออ
อืม
เอาไปทางแล้วมันติดกัน
ไม่นะ
มันบ่
จุดอันเดียวได้สอง
ตรงนี้
สองเทียนเล่นน่ะ
ยิงนกตัวเดียวได้สองนก
แม่น
โอ้ได้นกสองตัว
นี่ โอ้ยนะควรคักๆกันดิเฮ้ยนะควร
หืม
มันมันไม่อยู่หมองหนึ่งเดียวที่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมมันมีอยู่ที่หนึ่งนะก็ ไออะไรนะ ที่เพิ่นบอกว่าพอดีในกระถางถูกคล้ายๆเป็นเจ็ดห้าเก้าอย่างใช่ไหมคือจังเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าศูนย์ไหมที่บอกไหม อืม นั่นเบิ้งเบิ้งมองกระถางถูกที่นะควรก็ยังชัดเลย ชัดก็เก้าพร้อม แล้วก็เฮ้แล้วก็มีอยู่หมองหนึ่งเด้นะควร
หม้องไหน
อยู่หมองที่ว่าเนี่ยควรไปไปเบิ้งหมองเสากันบ่
อ๋อหม้องเสานั่นน่ะ
เสาเก่า
เขาเจ้าโทรมาหาว่าก็เห็นเป็นเจ็ดเอียงใครเป็นเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้าอย่างเงี้ยแต่ว่าจนเจ้าเที่ยวนั้นเบิ้งเสาเนี่ยคนห่างๆอยู่
เจ็ดเจ็ดห้า แต่ว่ามันล่างๆเลยเนาะ
เขาเขาเขาว่าเขาไปเบิ้งช่องน้ำควร
เอาไปปักเลย
แต่
เออเพิ่นเห็น
เดี๋ยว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 จังใดกะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเนาะ
นักควรไปนะ อืมเพิ่นเห็น
โอ้โห
เออ
แสดงว่าปูเราให้โชคตัวนี้
ปูละไห้ปูละไห้
เดี๋ยวหันละเออให้ คนลงไปกันเลยเออถ้าลุงเนี่ยเพราะว่าให้ให้ควรยืนอยู่
อ่าอ๋อ อ๋อโอเคมานั่นเดี๋ยว มาท่านผู้ชมนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับผมนะอันนั้นก่อน เตรียมเตรียมถวายเพิ่น โอ้เอ้ยน้ำเย็นๆนะปูเด้อ อ่า เดี๋ยวสิเบิ้งมานี่งุ้มไว้จักก่อน โอ้ก่อนดื่มนี่ต้องเขย่าพร้อมแต่บ่เป็นหยังหรอกลูกหลานเขย่าให้แล้ว อืม
ดื่มนมบ่
ดื่มนม
แต่ว่า งวดที่แล้วนี่น้องอาร์มเห็นคักเห็นแน่เนาะอยู่กระถางธูป
อืม เห็นคักๆเจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าเก้าอย่างเดียวเนี่ยที่เห็นกันที่เห็นท่านผู้ชมจริงๆนะผมจริงๆ
เดี๋ยวถ้า ถ้าถ้าเว่าอาจจะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะบ่สังเกตอาจจะบ่ท่านคักใจปานใดเดี๋ยวหลังจากจุดธูปจุดเทียนแล้ว
อืม แต่ว่าเที่ยวนี้ชัด
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลย
เอาสิบ่แม่นแต่ว่าเที่ยวนี้กระถางถูกชัดได้เปียงเพราะว่าแสดงว่ามีคนมาทำความสะอาดคือจังเอาผ้าถูธรรมดานี่แหม้
ไปเบิ่งเลย โอ แม่นอยู่เพิ่นก็มากวาดทำความสะอาดเรื่อยๆ
เออแสดงประมาณนี้เพราะว่ามื้อนั้นมื้อนั้นที่เขามาเบิ่งคือมันยังมนๆอยู่หนึ่งที่เนี่ยท่านผู้ชมมีมีคนมาไหว้ปู่ตลอดเด้อาจจะมาทำความสะอาดเรื่อยๆแต่ว่า
ทุกมือ
เทียนเทียนที่บอกว่าเห็นมีเจตหาเนี่ยยังอยู่ ยังอยู่ชัดโอ้ยบ่คนลุก
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลย แม่น
เดี๋ยว
อืมท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะต้องไปเบิ่ง
เอางี้นะท่านผู้ชมนะผมขอ
มีถวายน้ำ
อย่าลืมนะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับใครที่กดไลค์เนี่ยปู่รับรู้แน่นอนนะครับเอออาจหน้าหน้าตาอาจจะแดงหน่อยเพราะว่าโอ้ย
แดดส่องพอดี
แดดมันส่องนะครับผมอันนั้นก่อน เดี๋ยว
ตะเว้นตะเว้นกำลังสิตกพอดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอาง่ายกล่องเดี๋ยวก่อนจังหน่อยก็ได้โอ้ยกล่องข่อยกับพ่อกล่อง
เอ อ
เอากล่องข่อยหมดก็ขึ้นว่าเป็นเบาหวานเนี่ย
เดี๋ยวถวาย
ตั้ง
อืม
น้ำแดงมันก่อน
นะครับ
เออตั้งมันเลย
อย่าลืมด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งละหนึ่งไลค์นะครับใครที่ดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้มีโชคมีลาภกับปู่งวดนี้ของงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับนั่นนะก่อนนะ
แม่น
โปรดใช้ ธนมมา
โอ้ตะหนุ่ม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าทางช่องเนี่ยไม่ชี้แนะไม่แนะนำไม่สนับสนุนและก็ไม่ส่งเสริมนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับผมนะอ่าข้างหลังตะหนุ่มมา
ครับ
อืม
เห็นตะหนุ่มมาตกใจเลย
มา ก็เอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จุดธูปไหว้ก่อนเด้อ อ่าบอกกล่าวปู่ นะครับ ก็เห็นกับคักที่หมดที่แล้ว
เห็นคักเลยเนาะ
เห็นกับคักอีหลีเห็นที่หมดกระถางถูอีหลีหรือเกตหาแต่ที่นี่
ที่น้องอามถ่วงยางแห้งเลยนะว่าโอ้
เทียมตรงนั้นคือคือเกตหาเห็นตรงแต่ว่าแต่ว่าตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะถ้าบ่ศูนย์กับเก้าอีหลีที่เห็นกันจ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 นไอ
ยังบ่ทันได้จุดธูปจุดเทียนเลยเห็นแล้ว
เอฟ ซี บางท่านที่มาโทรมาบอกว่าหนุ่มอามันเป็นเก้านะ แต่พน้องทีเด้
อืม
อืม ตะนมมาไงตะนมครับผม ตะนมมาตะนมมา
เอพี่เอว่าไง พี่เอว่าไงต้องถามพี่เอมาหาพี่เอเขาเนี่ย
มามา
อ่าพี่
ฮะ
มาไหว้พระด้วย
เหรอ
มาไหว้พระด้วย
ตาหนุ่มสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ตะนมสวัสดีกล้องด้วยครับผม
มาไหว้
ครับสวัสดีครับ
เอฟซีด้วยครับผม
มาไหว้ไอ้
อืม
ตาหนุ่มแค่ได้ยินเสียงคำพูดดิผมก็ตกใจเลย เหมือนมีมนต์ขลังอะไรไม่รู้ครับตาหนุ่มเสียงพูดเนี่ย
อืม ครับ เออ
ไป
นั่งลงเลยเอาไปเออ
อ่ะ
ไหนอ่ะ
มามา
ท่านผู้ชม อ่ะบอกกล่าวปู่เด้อผมนั่งขอขออนุญาตนะครับผมนะ
หลวงปู่ พ่อใหญ่หอคำ ลูกมาอยู่บ้านไม่ได้มากราบมาไหว้เลยวันนี้มากราบมาไหว้แล้วก็ขอโชคขอลาภด้วยนะ
เออ อืม ครับ
ไปเข้าฝันเลยนะจะได้บอก เอฟ ซี เขาด้วยนะพ่อใหญ่
ครับผม ครับ
ครับ
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาไหว้มาหยังเรียบร้อยแล้ว ที่ปู่ให้เห็นอยู่หม่องกระถางธูปเป็นเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าศูนย์ที่เห็นกันเนี่ยปู่ให้มาเข้าสามตัวตรงๆเด้อปู่งวดนี้ลูกหลานมาขออีกงวดเด้อปู่เด้อวันที่หนึ่งมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เด้อปู่เด้อให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นได้รางวัลได้โชคได้ลาภกันงวดนี้ขอปังๆจังๆเด้อปู่เด้อ
ให้เห็นคักๆคืองวดที่แล้วแล้วเนาะ
แมน
ถ้าปูสิให้อีหลีก็ให้เห็นโลดเด้อปูเด้อสาธุเด้อปู
อืม
ทีนี้เพิ่นให้เลยได้บัด
อืม อืม อ่ะ อ่ะ ปิด
ไป
ไปไปจุดธูปกันเด้อโอ้ไม่ใช่ไปปักธูป
เอาตะหนุ่มปักธูป
โอ้ย ช่วงนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ทางบ้านก็ยุ่งยุ่งกันหน่อย อืมยุ่งยุ่งช่วงนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยข้อข้อหลังจากได้มีเวลาถ่ายคลิปแล้วก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูตลอดเลยนะครับผมเนาะก็ จะเป็นประมาณนี้
อากาศกำลังดีนะน้องอามเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งมานำจอยลงหมดแล้วกัน
จอยลงตัว
กางเกงหลวมเลย
หุ่นดีขึ้นไหมแปลกอยู่เด้อ มาหันกำลังอ้วน
อืม
เนาะสามตัวเนาะปู เลขไทยแล้ววันที่หนึ่ง
มาท่านผู้ชม
โอ้
เยอะ
จะว่าให้คักอีหลีเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนเขย่าเซียมซีเอง
เนี่ย
ไป
ไปละ
ท่านผู้ชมครับก่อนจะเขย่าเซียมซีนะครับขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ ฝาน้ำดื่มนะครับได้มาหมายเลขสองแปดครับ
สองแปดครับฝาน้ำดื่มนะครับเด้อท่านผู้ชม
สองแปดอ่ะนักก่อน
งามจ้ะ
ฝาน้ำแดงนะครับ มันมีทั้งหมดสองหมายเลข มีหนึ่งสองแล้วก็สามเก้าครับ
หนึ่งสองกับสามเก้า
หนึ่ง แมนถูกต้อง
อ๋อฝาน้ำแดง
มาเด้อ มาเด้อปูเด้อ ขอสามตัวเอาตรงไปใช่ละ <laughs> ขอสามตัวตรงๆนะปูเด้อ งวดที่แล้วเนี่ยเห็นคักเห็นแน่ เห็นคักคักแต่เจ็ดหาตรงๆ เจ็ดหาศูนย์เจ็ดหาเก้าที่เห็นเป็นเห็นอีหลีเนี่ยควรเป็นเก่าอีหลีพอทินพ่อมาเบิ่งเป็นเก่าอีหลีแม่
แมน
อุ้ย ว้าวเดี๋ยวขนลุกอีหลีเด้ เฮงๆนะปูเด้อหมดเลย ตะกวน เอามาต้องมีมั่นใจเป็นหมายเลขสามแน่นอนเลย
โอ้ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ไม้แรกครับ <laughs> ภูหอคำ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับผม
ออกเจ็ดที่เรียกว่าที่ว่าจะเป็นสาม
ออกเจ็ดครับ ไม้แรกครับ
อ่ะเจ็ดครับ หมายที่สองจะเป็นสามหรือเปล่าดูก่อนนะ
ออกเรียบร้อยแล้วครับ ไม้ที่สอง
ได้มาหมายเลขสองครับ หมายเลขสอง
เป็น
สองเจ็ดสอง
ครับเป็นเจ็ดสองครับ
เจ็ดสองนะ ถ้ามาถึงเกียร์ เออ <laughs> ก็เบิ่งเอานะครับผู้ชมเป็นแนวทางนะครับ
มาลุ้นกันเซียมซี่ใหม่สุดท้ายของนมอามครับ
โอ้พอเสียเอาเขามาส่งอยู่ไหม
เรียบร้อยครับ ไม่สามครับออกมาเป็นที่เรียบร้อย
ได้มาหมายเลขแปดครับ
โอ้
เจ็ดสองแปด
โอ้ ไม่สามได้แปดได้เจ็ดสองแปดครับท่านผู้ชม
พ่อคิดพ่อคิดอยู่ในใจ
เจ็ดสองแปดครับ
แปดในแม่พอนะแปดอีหลี
แปดอิหลี
คิดอยู่ในใจเด่น
แต่ว่าพอต้องรอเราคิดว่าจังไหน ว่ามันคักอยู่เด้ครับท่านผู้ชม
ไฟแช็กหายไม่ได้ช่วงนี้ไฟแช็กหายบ่อย
โอ้
อืม
โอ้ได้
เจ็ดสองแปดครับท่านผู้ชมมา
ได้จังคิดเลย
เดี๋ยวผมกับทางช่องอำพลเนี่ยจะพาดูบริเวณรอบๆเดี๋ยวเราเรียกทูบหมดเรากลับเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ
น่าน่าว่า พาหน้าไปเบิ่งหม่องกระถางธูปเบิ่ง
ฟังเลยแต่คน
แม่นบ่
ดูดิเห็นชัดแล้วบอกได้ไปบ้างนะท่านผู้ชม
ไป
ไปไปดู
งวดที่แล้วน้องอามเราเห็นอีหลีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหม่อง
เห็นดีท่านผู้ชม ว่าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับกล่องกัน
หม่องกระถางธูปนี่ นี่ครับท่านผู้ชมนี่
โอ้ตัวนี้นะ
ใช่นะกวน
อู้แม่นอีหลีน้องอามนี่
ใส่ ที่บอกว่าเห็นเป็นเจ็ดหาเก้าไหม
ที่น้องอามท่วงเสียงดังๆอ่ะ
นั่นอีหลีนะกวนเห็นไหม
เจ็ดหาเก้าที่ว่าบ่บ่เก้ากับศูนย์น่ะ
นี่นี่นี่แม่นอีหลีนี่ นั่นเห็นไหมแสดงว่ามีคนมาเซ็ตกระถางถูกเพิ่น
แม่นกันปานนี้ยังบ่ออกอยู่
มือมือนั่นที่เขาเห็นนี่ มองแถวๆนี้มันยังมนมนอยู่เด้มันยังเห็นว่าชัดท่านผู้ชมพอมาถึงเห็นชัดเลยท่านผู้ชมเอ้ยแบบนี้นี่
แม่น ชัดเลยป่ะนี่ มันเป็นเป็นขับขาบเนาะ
เจ็ดหาเก้า อืม
วันนี้เพิ่นเอาผ้ามาเซ็ตปูเซ็ตหยังนี่เบิ่งใหม่ๆอยู่นี่
นี่แสดงว่ามีคนมามีคนมาเช็ดกระถางธูปท่านผู้ชม
อู้ท่านผู้ชมปูให้คัก
โอ้ยขนลุกนะคนขนลุกไอ้ ขนลุก
โอ้ปูเราให้คักให้แน่เถอะ
เปล่า แมนไปไปบ้องมืออื่นที่นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาบ้องมือทีนึงนะครับที่นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยเจ็ดห้าเก้าอีหลีท่านผู้ชมเอ้ยที่ที่วันนั้นผมเห็นเป็นเจ็ดห้าศูนย์ นี่เด็กเก้าหน่อยมันลงมาเนี่ยมันเนี่ย
แมนครับ
ว้ายตรงตรงเลยตอนนี้ไหม
แมนอีหลี
เปล่าหน่อยก่อน
ไป
ไปบ้องมือไหนล่ะแล้วเอาแล้วก็มองเสาอีกมองนึงที่เพิ่นว่าเห็นเป็น
ที่ว่าหน้าเห็นอยู่เสาไหมที่จางๆที่น้องอามผ้าท่วงนะ
แมน ที่ว่าเข้าเจ้าเห็นด้วยกัน
เจ็ด
เข้าเจ้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดยังนี่แหละเจ็ดห้าเก้ายังเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่า
เจ็ดเก้าห้าอีหยังเนี่ยครับ
ไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วค่อยไม่พูดเด้นะครับ คือมันอ่ามี เอฟ ซี หลายท่านโทรหาผม นะครับ อืม
นี่อยู่หมองนี่น้องอามนี่
ยี่มองที่มันเห็นเนาะไข่ๆเป็นหย่อยๆลงมา
บ่สังเกตบ่เห็นเลยครับ
บ่แม่นมือนั่นเขามากลางเว้น มากลางเว้นแล้วก็มันเป็นแดดๆจังใดบ่แล้วมันซองแหมมันไม่ได้ว่าเห็นแหม
อืม โอ้แม่นอีหลีท่านผู้ชมนี่
นี่ท่านผู้ชมแต่ผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
นี่เป็นยักษ์ๆห้อยๆนี่น้อง
อ๋อนี่ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
อืม
นี่ครับเจ็ดเจ็ดเป็นเสาศาลหลังเก่าเพิ่น
อืม
ที่เพิ่นย้ายจากตรงนี้เพิ่นก็ไปสร้างไอ้เป็นศาลใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่
ครับ
โอ้ ให้สองหมองชัดๆนะน้องอาม
อืม
สวยเจ็ดสองแปด
สุดยอดครับ โอ้ยว่าแล้วขอลูกนะก่อน
โอ้คักแล้ว
แมน
ปูเราให้คักแล้ว
แมน
งวดนี้ขอจังๆคักๆเด้อปูเด้อ
นี่ท่านผู้ชม
ให้อีหลีให้อีหลี
ท่านผู้ชมเห็นไหมมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ดูใกล้ๆนะบนเบิ่งไกลๆเด้อเนี่ย
อ่ะ
ท่านผู้ชมดูจริงๆดูดีนี่ให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ย
โอ้แม่นอีหลี
เห็นปะ ที่แรกตอนผมมาส่องกับทางช่องผมนะผมผมไม่รู้มันเป็นเลขอะไรไง อ่า
อืม ปูให้คักเนาะ
แมนฮะ
ปูหอข้ามเฮานี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับท่านผู้ชม
แมนดีนะคนนั่นนะคนนะ
แม่น ไปเดี๋ยวน้องอามเบิ่งเลขธูปบ่
สวัสดีครับ พนมพนมน่า
ตาหนุ่มมาดี เสียงตาหนุ่มแค่พูดเบาๆก็น่ากลัวแล้วนะมีมนต์ขลังจริงๆ
เออ นี่ครับบริเวณบริวารเพิ่นบ่เป็นบริเวณ
อืม
นะครับ
นี่บริวาร
นี่แต่ก่อนเออนี่นี่แต่ก่อน
อันไหน
นี่นี่นี่
นี่บ่
ตะกี้เคยเห็นเลขมึงนี่ดิ ยังอยู่ท่านผู้ชม
แปดหกหนึ่ง
นี่ท่านผู้ชม
โอ้
แปดหกหนึ่ง
โอ้เพิ่นให้เห็นคักเนาะปูหอข้ามเฮานี่
อืม โอ้ยนักควรสามตัวตรงเป็นเขามาหลายหมดเลยเด้แต่ว่าเวลามาขอแต่ละคลิปเนี่ย
แต่ว่าคันเบิ่งทางพ่อนี่พ่อเห็น
เคยเขาเลขจานเลขกันเลขนี้เด้ท่านผู้ชมเนาะ
พ่อเห็นหนึ่งห้าแปด หนึ่ง
ฮะ
อืม
เก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
คันเบิ่งทางพ่อ
บนทางไหน
เบิ่งทางพ่อมันบ่
เออเออเออ
โอ้แม่นอีหลีต้องอามนี่
เออ นี่หนึ่งเก้า
นี่นี่นี่มาเบิ่งทางนี้นี่
เก้าแปด
หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
แม่นอีหลีครับหนึ่งเก้าแปดครับ
เออ หนึ่งเก้าแปด หรือ ผู้ลางคนก็สิว่าเกตก็ได้วะ
อืม
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเจ็ดแปด
คล้ายๆ อืมเนี่ยหนึ่งเก้าแปด โอ้ชัด
แม่นมาแล้วนะกวน
แม่นแม่นน้องอามมาเบิ่งฟังนี่เด้อนี่เขาหัวชัดนี่
ใส่ใจ
ชัดชัดชัด
อืม นี่นะ
สามตัวเออ
แม่น
อ๋อหนึ่งเก้าแปดหรือเจ็ดเก้าแปดป่ะ นี่นี่ดิ
โอ้โห
อืม
โอ้ งามเลย
อืม
แม่นอยู่น้องอา
เพลงได้พอมาหมองนี้เขามาโดนๆมาเทียน
เข้าอีก
มันบ่
เข้าอีก เพราะว่า
เพิ่นให้คักเด้อพ่อเนาะ
เพราะว่ามันตรงกัน มันตรงกันหลาย
อืม เห็นว่าอำบอกแล้วถ้าเขามาโดนๆมาเทียนี่นักวัน นี่
มามาหาปู่หอคำนี่น่ารู้สึกว่าน่ามีความมั่นใจจังไดดอกน้องอาม
อืม
ผมมั่นใจเลยครับท่านผู้ชมมั่นใจว่าปู่นี่ เพิ่นตั้งใจให้เห็นชัดๆเลย
อืม
แล้วงวดนี้คือกันครับ
ครับ
งวดนี้คือกันครับที่ปู่เพิ่นตั้งใจ
อันนี้ก็ชัดเลข
อืม
เดี๋ยวไปอยู่ไอ้กระถางน่ะ
พวกคักดี
คักอีหลีเนาะ
มือนั้นเขาเขาเห็นยังบ่ชัดเด้ยังหนึ่งหนึ่งอ่าคล้ายๆกับว่าธูปไหม ไอ
แม่น
เวลาธูปมันใหม่แล้วนะมันมันไปปกหมองธูปหมองหยังหมองกระถางสิมันก็เลยเห็นบ่ชัดแสดงว่ามีคนไปเสร็จ
แม่น
ไปเสร็จปุ๊บ
โอ
เล้ยไหม้ขึ้นน่ะ
ชัดขึ้นมาเลยพ่อเออ
เบื้อง ไปล่ะ
เนี่ย
ชัดขึ้นมาเลย อืมเดี๋ยวพาเบิ่งหมองอื่นอีกครับทุกคน
สามตัวได้ละบางนี้
นี่ครับแต่ก่อนเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
เบื้อง
ตรงเนี้ย
อะไรอ่ะ
เป็นศาลเก่าบ้านบ้านหลังเก่าปู่นะครับก็
นั่นเดียว เจ็ด
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าศูนย์ครับ
เขาเขาก็เลยให้มาทำใหม่ตรงนี้นะครับผมเนาะ
ตะนม
อ่า
งวดที่แล้ว
นี่เด้มีกระถางถูกนี่เห็นป่ะ
เป็นประมาณนี้แล้วก็ ต้นต้นไม้เนี่ยแต่ก่อนท่านผู้ชมตรงนี้มันจะรกมากเลยนะ ตรงแถวแถวเนี้ยจะรกมากเลยเพราะว่า
ตาดีได้ตา
เอาตรงนั้นช่วงที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ย
นี่เขาเพิ่นยังบอกคนเนี่ยโอ
เนี่ย
ผมยังไม่กล้าเข้ามา
้
เห็นคักอีหลีเด้น้องอามท่วงป๊าบเลย
แต่ว่าผมเจองู งูเจ้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งูใหญ่มากงู
อิหยังพ่อ
พ่อเบิ้ง
งูหลามเนี่ยตัวใหญ่จริงๆ
พ่อเบิ้งตัวนี้กันนะ
เพราะว่าเคยเห็นกับตามาแล้วนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ต้นบักส้มโฮงอ่าต้นบักส้มโฮงต้นนี้ก็
อิหยังพ่อ
แก่ท่านผู้ชม
นี่ไหม
ฮะ
นี่
มันเป็นเลขอย่างนี้
นี่ลูกลูกต้นโฮงอยู่ตรงนี้
บนหันมันออกพีเป็นบ่
เดี๋ยว
แม่น
มาที่นี่ถ้าเบิ้งมันสิมาออกนี่เด้อ
อู้พ่อเห็นเลขน้องอามพ่อเห็นเลข
บ่
ฮะ
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งมันสิมาออกนี่
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
อืม
อีหยัง
พ่อเห็นเลขนี่
ใส่
อืม แต่ว่าตัว
โอ้แม่นอีหลีนี่
แต่ว่าตัวอย่างเด้อ
อีหยัง ใส่ก็เห็นกระถางถูกไปมันกูเจ๊เก่าหาไปมันบ่
นี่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 หมองไม้พ่อแล้วสี่มั้งหันนี่
บ่ ว่า มองไม่แหม
โอ้
ใกล้ๆกันแหม
ยเฮ้ย
ใกล้ๆกันเลย
เออ
คนคนลุกคนลุกคนลุก
ใกล้ๆกันแหม
งั้นนี่มีมีกระตึงมานี่
โอ้แม่นอีหลี
โอ้ เป็นสี่มันเป็น
เฮ้ยคนนี้ที่นั่น ท่านผู้ชมเลขทูปไปหมดแล้ว
เอ๊ะมองนี่คล้ายๆเลขเจ็ดนี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเลขทูปกัน
แม่นบ่
เลขทูปได้มา
แม่นอีหลีพ่อนี่ นี่เจ็ด
สามสามเก้า
เจ็ดล่างๆนี่
ทูปเก่าที่เคยมาจุด
เก็ดหยังเก็ดหยัง
เจ็ดหกสี่
ศูนย์เจ็ดสอง
สามตัวขึ้นสองตัวนั่น
สามตัวครับไอ้ไอ้หกสี่นี่ชัดอยู่ครับท่านผู้ชมนี่
อืม หกสี่บ่นะควัน
หกสี่แต่ว่านี่เจ็ดนี่น้องอาร์มเบิ่งดีๆเลขเจ็ดนี่
ตา
ใส่
ตาดีเลย
ใส่เบิ้งกันนะ
นี่เลขเจ็ด นี่เบิ่งดีๆเด้อ
โอ้นะควัน หกสี่นะควันเห็นแต่หกสี่
เห็นแต่หกสี่เตะ
แต่ว่า เห็นเจ็ดล่างๆนี่ดินี่เจ็ดล่างๆ
แมนเจ็ดล่างๆครับนี่ เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่ อืม
อืมแม่นอีหลี เจ็ดหกสี่ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าถ้าเบิ่งดีนะกวนนะควรจองดีบ่รูปเทิงๆคือจังเป็นรูปคนบ่
อ๋อแม่นอีหลีตัวคือคนนั่งเอาเอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดีเบิ่งดีคือคือจังคน คือ
อันนี้
นางครอบเลขไว้อยู่ไหม
แม่นั่งครอบเลขอันนี้สิเป็นหัวเข่าอันนี้คือแขนค้ำไว้นี่
แมนแมนแมนคือยังแขมคำไว้
อันนี้เป็นหัวครับ
อืม
เบิ่งเอาท่านผู้ชม
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยข่อยขนลุกมาข่อยสั่นจับกล้องกับสั่นไปนำเลยนี่
อืม
อืม
ถ้าปู่สิให้ก็ให้เข้าตรงๆเด้อปู่เอ้ย
อ่ะ เอ้ ยเดี๋ยวท่านผู้ชมนี่ตัวปูเห็นปะ
ครึ้มลงมาทั้งหลังเลยอ่ะ
นี่ฮะเบิ่งกับท่านผู้ชมเบิ่ง
ไม่กล้า
นี่ครับหน้าปูครับ
ปลายมันถูกแล้ว
เออเออ อ่าท่านผู้ชมที่นี่ นี่แหละครับผมคือ ปู่หอคำครับผมนี่ครับ
ครับปู่หอคำ
พอแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเขามา ทำเล้าไก่
นี่แหละควรนี่แหละควรยังนี่แหละควร
อืม
นี่ต้นมะขามห้องลือทายบักสมห้องไอ้เจ้าแล้ว เพราะว่าไปท้ายบางอัน
ความศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ท้ายประทัด
โอ้หมาบอกผมพุ่งไปเนาะ
เออมะขามห้อง นี่ครับแต่ก่อนนี่ ผมเคยมาลูบแป้งตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม
อันไหน
นี่ครับ เคยมาลูบแป้ง
มันแม่นหอยอิหยังพ่อเนี่ย
เลขหอยตัวหนึ่งว่าเบิ่งกันนะมันคือมีตัวเลขเบิ่งกันนะ
มันแม่นหอยบ่ เอาเบิ่งดู หอยพะนะ ท่านผู้ชม
นี่ บาทเขายังอยู่ท่านผู้ชม เนี่ย บาทเขา
โอ้ย เลข เบิ่งกันนะซ่องเบิ่งกันนะเลขหยังวะ อ่า ที่ว่าแปดชัด
แปด สอง
ที่ว่าแปดชัด
แปดสองไหน
สองแปดก็ได้เด้นี่อันที่หมายถึง
คนบาทเขา
แม่นบ่พ่อแม่นอีหลีบ่
เออ สองแปด เอาคันเป็นสายตาพ่อเนี่ยคือสองแปดบ่เอา
เบิ่งไล่ใด
นี่นี่ละก็เบิ้งสิละนี่ ต้องคางพี่สองเบอร์
บ่ต้องข้างนี่เอาจังสี่บ่แม่นบ่
คัน คันเป็นแบบนี้ก็
ห้าเก้าแปดเก้า
กะ กะโอ้มันเบิ่งได้หลายทางเนาะ โอ้
เอาแม่นอีหลีท่านผู้ชมนี่
มันเบิ่งได้หลายทาง
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
มันเบิ่งได้หลายทางโอ้ให้ ให้เพิ่นปีนโทรศัพท์เบิ่งก็ได้เออเออเบิ่งได้หลายทางไปบอกหนุบามาเบิ่งเด้อนี่ชัดเด่น ถือว่าชัดอยู่เด้อนี่
บ่หา แม่นเก้าหรือห้านี่พ่อ
หาสามบ่ เออเบิ่งสิคือสามนี่ล่ะ
แปดห้าแปดเก้า แปดห้าแปดเก้า
ตรงนี้ผมก็เคยมาดูแป้งเลย
เลขขึ้นในหอยครับท่านผู้ชมหอยแฝดพ่อ
เฮ้ย
หอยแฝดได้หอยซ้อนกันได้นี่
ผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม นักวันนักวันนักวัน
เนี่ย
นักวันนักวัน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
อันไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวบอก
น่าเห็นหอยแฝด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งบางทีกันเบิ้งบางทีกัน
ใส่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 
เดี๋ยวผมก่อน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ยปูเพิ่นให้โชคอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหอย
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละเอาละ
นักวันนักวันมั้ง นี่สามตัวนี่
เอาเลขอีหลีต้น
เห็น
ต้นนี้ยังก่อนน้องอาม
ต้นบักสมห้องมอง
อ๋อต้นสมหงโบราณ
มองนี้มองมองนี้เคยเคยมาขอโชคเพิ่น เนี่ย เห็นไหมนะเพิ่น
แปดหยังน้องอาม
เบิ่งบ่ออกเลยเห็นแต่แปดแต่ว่าเห็นเป็นรูปลักษณะคล้ายๆเลข
แปดหนึ่งสาม
อืมแปดหนึ่งสามบ่หรือแปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามแปดหนึ่งสามครับเนี่ย
มันมาหนึ่งคนเบิ่งให้ดีเบิ่งให้ดี
แมนแมนแมนเดี๋ยวหน้าซี่เบิ้งหน้าซี่เบิ้ง
ท่านผู้ชมเห็นไหม
นี่นี่นี่
แปด
แปด
ศูนย์
บ่ศูนย์กับหนึ่งเหรอครับนี่แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สามครับ
เออ
แม่นอีหลีนี่น้องอามนี่
เบื้องดีจะเป็นหาบ่ ศูนย์หาหรือหนึ่งหาที่มันก็ยังเอียงมาด้านนี้เรื่องไหนตัวสามนี่ชัดดิ
แต่ว่าสามนี่ชัด
แต่แต่เบื้องท่านนี่เป็นซีได้นี่
น่าว่าเป็นไป เป็นไปทางแนวสาม
เห็นซีปะ
แม่น
ซีนี่ ชัดได้นะคน คนลุกคนลุกนะคนเห็นอยู่ไทยกดเลขมั้งคะนี่
เลขหอยแฝด
โอ
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
้ไปมามาท่านผู้ชม
หอยโบราณ
ครับผมเดี๋ยวอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ
ไป
เห็นไหมเห็นไหมชัดไหม
มาเบิ้งมาเบิ้ง
อ่ะโอเค แต่ยุ่ใส่นี่
นี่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 
ก็บ่เห็น
เป็นใสใสหอยอยู่ใสนี่นี่น้องอาม นี่ครับนี่
ใส่
บ่น่าเสียครับ เอาเบิ้งเบิ้ง
เรียกหอย
พ่อเราเห็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เรียกหอย
หน้าทายไปเห็นพ่อเลยจับขึ้นมาเบิ้ง
โอ
ให้เพิ่นหมุนอันนี้ใส่เอา
้ นี่ท่านผู้ชม
เบิ่งหลายๆทาง
มันคล้ายๆเป็นหาเก้าแปดเก้าตอนนี้
แมนบ่แปดเก้ากับห้าเก้าอ่ะ
อืมหรือหกเก้าอีกละ แปดเก้าหาเก้าหกเก้า
หอยนี่นะ
แมน
แอน
โอ้ปูเราให้คักงวดนี้ให้เห็นคักอีหลี
นักวัน ป้าครับเพิ่นให้แล้ว
ไป
ไป
แหเนาะ
เลขทูบเด้
เออเลขทูบท้ายแล้วนักวันท้ายเลยไปโอเคครับ
โอ้
เบิ่งเลย
เดี๋ยวเด้อครับเด้อผมว่าท่านเบิ่งเลขทูบ อ๋อเลขทูบ ไม่เรียบร้อยแล้วครับนี่เด้อฟังนี่เด้อของปูหอคำนี่ ออกอ่าได้เป็นเลขสามสามเก้าครับที่พอท้องรอแล้วจุดนี่ นี่แหละครับ ขอโชคลาภอยู่ปูหอคำอีกเด้องวดนี้ให้เข่าเด้อปูเด้อหนึ่งมีนาปีหกห้างวดนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับอีกมือสองมือหวยรัฐบาลก็สิออกแล้วไปเดี๋ยวปิดกล้องน้องอาม
ครับผม
เป็นหอยแล้ว
เพิ่นให้แล้วครับเพิ่นให้แล้ว
เอาอยู่ที่เรา ชัดกันเลย
โอ้ให้ชัดคือเก่า เดี๋ยวได้ครับท่านผู้ชมเด้อ
ปวดข้อ เออ เอานะครับท่านผู้ชม เป็นประมาณนี้ กับศาลเจ้าปู่หอคำวันนั้นที่เห็นเห็นเจ็ดห้าศูนย์หรือเจ็ดห้านี่แหละแต่มันเห็นอยู่
เห็นคักเลยเนาะ
ทำไมมันถึงไม่ชัดเท่าไหร่
โอ้
วันนั้นน่ะที่ ที่มาขอเพิ่นนะสงสัยไอ้เลขที่เขาจุดธูปอะแล้วแล้วขีธูปไหมมันไปปกปิด
เพิ่น เพิ่นมาทำความสะอาด
โอ้
เออพอ
ที่นี่เพิ่นก็สิปัดไปติ
มันมันมีรอยเช็ดมันมันมันมีรอยรอยปัดไปเห็นชัดๆเลย
แม่น มันเลยเหลี่ยมขึ้นเนาะมันเลยเลขเลย้เด่นขึ้นครับท่านผู้
โอ
โอ้แม่น
ชมเลย
ยขนลุกดิ
ส
ปูให้คักอีหลีพ่อ
สมมุติว่าคันเฮาเช็ดตั้งแต่มือนั้น
อืม
มันก็ชัด
แม่นครับผมนะครับเอาอย่างนี้กันแล้วกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ชัด ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับทางช่องนี้ก็ไม่ชี้แนะไม่แนะนำไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ส่งเสริมนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับผมนะให้ดูไว้เป็นแนวทางเผื่อตรงใจกับทุกท่านหรือเปล่าทุกท่านไปได้สำนักไหนมาไปได้ตรงไหนมาหรือฝันหรือเปล่าตรงกันหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะครับผมนะก็ขอท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับโอเคนะครับสำหรับนี้ ทางช่องอำพลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่มกันแล้วกัน
ครับ ครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับท่านผู้ชมเด้อ
นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม
พ่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็
อืม ครับผม
ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้มีความโชคดีตลอดไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับ ผู้ใดกดไลค์ก็ถือว่าเพิ่นเพิ่นมักปูเลย
แม่นครับ
เออ
ปู่เพิ่นก็ให้โชคทันทีเลย
อ่าเพิ่นผู้ให้โชคเท่าทันผู้ทันทันทีนะครับโอเคครับเอาแค่นี้นะก็หนุ่มอำคนเดิมกับทางช่องอำพล
ครับ
channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ตาหนุ่มซึ่งเดินไปเดินมาเป็น background หลังนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับเออ ก็ข้างหลังโฟกัสดีนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ สามหนุ่มสามมุมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน คลิปคลิปหน้าจะไปที่ไหนแห่งไหนตรงสายไหนอีกอย่าลืมกดติดตามก็แล้วกันแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับผมนะโอเคครับสำหรับนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีครับสวัสดีครับผม
โชคดีทุกท่าน
สวัสดีครับ
ลุงอามให้เว้าซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> เอาอีกละโอเค